สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่วิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูทักษ์วงศ์ขามพิทักษ์ครับ วันนี้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับภาคเรียนที่2เราจะเริ่มต้นด้วยอาณาจักรโบราณนะครับ อาณาจักรโบราณเนี่ยนะครับ อย่างไรถึงเป็นอาณาจักรโบราณนะครับ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งความโบราณและความเป็นสมัยประวัติศาสตร์จากนะครับหลักฐานที่เราได้ค้นพบการจดบันทึกเนาะอันนี้ก็ขอให้นักเรียนมีทบทวนความรู้เก่านะครับ หลักฐานที่จดบันทึกแสดงความสำคัญในการเป็นสมัยประวัติศาสตร์นะนั่นก็คือหลักศิลาจารึกนะครับของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ก็จารึกเป็นตัวหนังสือลงบนหลักของหินหรือหลักของศิลานะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ สุโขทัยนะครับ อยุธยานะครับ กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์จึงเป็นสมัยประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเรียนถึงสมัยประวัติศาสตร์นั้นนะครับ เราจะต้องเรียนอาณาจักรโบราณ ซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีมาก่อนการบันทึกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรครับ วันนี้นะครับก็ขอนำนักเรียนนะครับเข้าสู่กับภาพวอลเปเปอร์สวยๆนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงนะครับของวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนะครับนำเสนอที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นอาณาจักรทวารวดีนะครับ หรือที่เรียกกันในสำเนียงจีนว่าโถโลปตีนะครับโถโลปตีนะครับ วันนี้ก็ได้ภาพสวยๆนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะไปชมนะครับการแสดงชุดนี้ได้นะครับใน Facebook ก็มีนะครับใน YouTube นะครับของ ที่คุณครูได้แชร์เอาไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Classroom นะครับระบำชุดนี้มีแนวคิดที่เกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีโดยตรงนะครับ อาณาจักรทวารวดีโดยตรงนะครับ แต่วันนี้เราจะเรียนอาณาจักรโบราณ2อาณาจักรนั่นก็คืออาณาจักรทวารวดี และอาณาจักรละโวนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งนี้นะครับก็คือรัฐไทยในภาคกลางนะครับ เป็นอาณาจักรโบราณของประเทศไทยนะครับ ในภาคกลาง นะครับ นั่นก็คือนะครับจะมีรัฐ ทวารวดีนะครับ มีรัฐทวารวดี แล้วก็มีรัฐละโวนะครับ รัฐละโว ทวารวดีเนี่ยจุดศูนย์กลางของรัฐทวารวดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะครับ แล้วก็จุดศูนย์กลางของรัฐละโวเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ คำว่าทวารวดีเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่พุทธศตวรรษนะครับ พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 นะครับ แล้วก็รัฐละโวเนี่ยก็คือเริ่มพร้อมๆกันกับรัฐทวารวดีนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 นะครับเห็นไหมฮะศูนย์กลางของอาณาจักรนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็ศูนย์กลางของ อาณาจักรละโวเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรี นะครับ เรามาดูที่เกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดี กันเลยนะครับ หากนักเรียนสังเกตเนี่ยเห็นไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้มีการทำแผนที่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นอาณาจักรเนี่ย ทางแผนที่นี้เขาก็พยายามที่จะดูถึงความเชื่อมโยงนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ลองเจียระไนมาเป็นแผนที่โบราณนะครับปัจจุบันนี้นะครับเปลือกโลกได้ทำการขยับเนาะแผนที่ก็จะไม่ใช่แบบนี้อีกแล้วนะครับแผนที่ก็จะเป็นแผนที่ดาวเทียมนะครับมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับรัฐทวารวดีนะครับตามบันทึกของหลวงจีนเฮียนจางนะครับบอกนะครับว่าโตโลโปตีโถโลโปตีโถโลโปตีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาของเราก็เรียกทวารวดีนะครับตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรศรีเกษตรกับอาณาจักรอีสานปุระนะครับอาณาจักรศรีเกษตรก็คือเป็นอาณาจักรโบราณของประเทศพม่าเนาะแล้วก็อาณาจักรอีสานปุระนี่ก็คือจะเป็นอาณาจักรทางเวียดนามนะครับโดยอาณาจักรทางเวียดนามแล้วก็นี่ก็คือพื้นที่ครอบคลุมนะครับที่เขาได้แรงเงาเอาไว้นะครับก็เป็นอาณาจักรทวารวดีหมดเลยนะครับ ศูนย์กลางก็จะอยู่ที่เมืองคูบัวจังหวัดนครปฐมศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่ตรงนี้เนาะจะเห็นได้ว่าอาณาจักรนี้มีพื้นที่ติดทะเลด้วยนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงสันนิษฐานเนาะเพราะว่าไม่มีใครเกิดทันสมัยโบราณสักคนก็เขาจะเจอหลักฐานแล้วเขาก็จะสันนิษฐานว่า หลักฐานจะเป็นประเด็นสำคัญอย่างที่นักเรียนเคยได้เรียนวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับหลักฐาน1ชิ้นจะนำสู่เรื่องราวในอดีตนะครับก็มีการขุดค้นพบ ทางโบราณคดีการขุดค้นพบทางโบราณคดีเรียกว่าการขุดค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับที่เมืองนครชัยศรีนะครับปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วก็ได้พบหลักฐานสมัยทวารวดีเป็นจำนวนมากนะครับเช่นนะครับทำมาจากศิลานะครับ พระพุทธรูปศิลาขาวขนาดใหญ่นะครับนั่งประทับ ห้อยพระบาทหรือขาเนี่ย ปางแสดงธรรมนะครับแล้วก็มีพระประโทนเจดีย์นะครับแล้วก็จะมีวัดวาอารามต่างๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะได้มีการขุดค้นพบเหรียญนะครับจารึกเป็นภาษาสันสกฤตนะครับมีการจารึกเป็นคำโบราณแบบนี้นะครับก็ได้มีนักภาษาศาสตร์กับนักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้แปลคำโบราณออกมาเป็นคำพูดเป็นภาษาปัจจุบันว่าศรีทวารวดีสวรณปุญญะนะครับแปลว่าการบุตรของพระเจ้าศรีทวารวดี นะครับรัฐทวารวดีเนี่ยสันนิษฐานว่านะครับเป็นชาวมอญนะครับชาวมอญเนี่ยก็คือเป็น ชนที่มีอารยธรรมสูงนะครับ ก็เมื่อก่อนก็คือจะอยู่ในแถบของพม่านะครับชาวม่านก็คือพม่ามอญก็คือมอญนะครับเป็นชนชาติโบราณนะครับเป็นเจ้าของอารยธรรมทวารวดีนะครับทวารวดีตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่กลองและอยู่ใกล้ทะเลทำให้มีการติดต่อค้าขายกับอินเดียนะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียในหลากหลายด้านนะครับ รัฐทวารวดีเนี่ยได้รับอิทธิพลทางจากประเทศอินเดียเนี่ยนะครับจากภูมิภาคเอเชียใต้ของเราเนี่ยทั้งในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับพราหมณ์ฮินดูก็จะมีการนับถือเทพเจ้าเนาะแล้วก็เป็นศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับศาสนาพุทธจะมีอยู่2นิกายเนาะก็จะมีนิกายเถรวาทกับนิกายหินยานนะครับ ทำให้อาณาจักรทวารวดีเนี่ยกลายเป็นอาณาจักรแห่งพุทธภูมินะครับเป็นอาณาจักรชาวพุทธเกิดศิลปกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากเช่นธรรมจักรศิลานะครับธรรมจักรศิลาก็จะเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็จะเหมือนกับมีล้อนะครับเป็นธรรมจักรศิลา นะครับแล้วก็พระพุทธรูปที่ทำจากศิลานะครับแล้วก็มีใบเสมาก็จะเป็น เวลาที่เราไปวัดเราก็จะเห็นนะครับ รวมทั้งสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญในสมัยทวารวดีนี่ก็คือพระประถมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับพระปฐมเจดีย์นะครับ คุณครูเคยมีโอกาสนะครับได้เดินทางไปที่พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมนะครับก็จะมีองค์พระประธานนะครับก็คือพระพุทธร่วงโรจนฤทธิ์นะครับแล้วก็ยังเป็นวัดที่ประจำของสมัยรัชกาลที่6ด้วยนะครับทรง เจดีย์ลักษณะนะครับก็ มีลักษณะเดียวกันนะครับกับทรงเจดีย์ของ พระ ธาตุ นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะเขาเรียกทรงนี้ว่าครับทรงระฆังคว่ำนะครับก็คืออันนี้เป็นศิลปะที่ได้รับมานะครับจากอินเดียนะครับก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็เห็นถึงความสำคัญนะครับของอินเดียที่มีผลต่อ จังหวัดนะครับของรัฐทวารวดีนะครับ และนะครับรัฐทวารวดีเนี่ยก็คือยังได้แผ่ขยาย วัฒนธรรมนะครับไปยังภูมิภาคต่างๆของไทยนะครับสังเกตได้จากนะครับโบราณวัตถุสมัยทวารวดีที่กระจายอยู่ทั่วไปนะครับตามเมืองนครชัยศรีตามจังหวัดประถมเมืองอู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเมืองละโวเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับรัฐละโวของเรานั่นเองนะครับ มึงจะตกก็ตก ต่อไปนะครับก็คือเป็นรัฐละโวนะครับเขาบอกว่าละโวเนี่ยตั้งอยู่แม่น้ำที่สำคัญ3สายนะครับก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแล้วก็แม่น้ำลพบุรีนะครับสันนิษฐานว่านะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับที่ราบสูงโคราชนะครับที่ราบสูงโคราชในจังหวัดนครราชสีมาเนาะ แล้วก็ทะเลสาบของเขมรนะครับเอกสารในจีนนะครับเอกสารในจีนเนี่ยได้ระบุนะครับ รัฐละโวว่าชื่อนะครับหล่อหูหรือหล่อฮกนะครับชาวละโวส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นชาวมอญนะครับมีตำนานจามเทวีวงศ์นะครับซึ่งเป็นตำนานของเมืองหริภุญชัย นะครับเรียกชาวละโวว่าชาวรามัน คำว่าชาวรามันก็คือชาวมอญนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือความเป็นอาณาจักรละโวนะครับซึ่งก็จะมีความ คาบเกี่ยวเห็นไหมฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีการจับจองพื้นที่กันอย่างชัดเจนเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนเนี้ย ก็เป็นเมืองคูบัวใช่ไหมก็คือเป็นความเป็นอาณาจักรทวารวดีด้วยแต่ละโวเขาก็ครอบคลุม ส่วนนี้เลยนะครับเป็นปกติเนี่ย เป็นเมืองมาริดด้วยนะครับ เขาก็จะครอบครองอาณาจักรส่วนนี้นะก็จะเห็นได้ว่าเขาจะติดอาณาจักรของนะครับอ่าวมอตมะนะครับ ละโวในสมัยทวารวดีเนี่ยเป็นช่วงที่รับวัฒนธรรมมาจากอินเดียค่อนข้างมากนะครับแล้วก็จะมีแนวเชื่อในเรื่องของพระมหากษัตริย์นะครับมีการแบ่งชนชั้นวรรณะนะครับเป็นชนชั้นสูงชนชั้นสามัญและชนชั้นทาสอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็รับนะครับศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับสาเหตุที่เราทราบเนี่ยเพราะว่าเราพบพระพุทธรูปและธรรมจักรในลักษณะเดียวกันกับสมัยทวารวดีเนี่ยอยู่ที่บริเวณของละโวด้วยนะครับชาวเมืองละโวส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยอาชีพการทำเกษตรกรรมนะครับเพราะว่ามีดินนะครับที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ติดต่อค้าขายกับชาวจีนและชาวอินเดีย นะครับละโวนะครับอยู่